สวัสดีค่ะ ช่อง Moon Star Channel มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเอาใบ 100 รุ่นเก่านะคะ แบบช้างแดง มาให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเขียนว่ารัฐบาลไทย เป็นธนบัตรที่ชำระหนี้ตามกฎหมายนะคะ 100 บาท จะมีลายเซ็นผู้ว่ากระทรวงการคลังนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ พระฉายาลักษณ์งดงามมากนะคะ ชัดเจนนะคะ พระฉายาลักษณ์ จะมีหมวดเลขอยู่ที่ 546666845 นะคะ ตรงนี้นะคะ ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็เป็นหมวดเลขนะคะ ก็จะเขียน 100 บาททั้งเลขไทยทั้งอาราบิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตราครุฑนะคะ อยู่ด้านขวา อยู่ด้านนี้ ด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายของท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ สวยงามภาพคมชัดอย่างมากนะคะ ใบนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ 100 บาท รัฐบาลไทย เขาเรียกว่าใบร้อยรุ่นเก่าแบบช้างแดงนะคะ รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ที่เขาเรียกว่าแบบช้างแดงคืออย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังนะคะ อันนี้ให้เห็นแบบนี้ชัดๆก่อนนะคะ อันนี้สวยงามนะคะ นิ่งด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบช้างแดงคือแบบนี้นะคะ อันนี้ช้างแดงก็จะเรียกกันว่าแบบ 100 บาทนะคะ ช้างแดง ผ่านการใช้งานแล้วเป็นภาพของพระนเรศวรมหาราชนะคะ ทรงช้าง เมื่อพ.ศ. 2098 ถึง 2148 นะคะ สวยงาม ชัดเจนมากนะคะ ผู้ใดมีไว้ก็เก็บสะสมกันไว้นะคะ เป็นค่าทางใจนะคะ อย่างมาก แบงค์เป็นแบงค์ที่หายากเลยทีเดียวนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นครุฑอยู่ด้านนี้นะคะ สัญลักษณ์ครุฑอันนี้ก็จะมีทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกนะคะ อยู่ด้านนี้ ทรงลายเส้นสวยงามมากเลยนะคะ นี่จะเป็นด้านหลัง อันนี้คือใบนี้นะคะ จะเห็นเป็นสีแดงมากกว่าสีขาวนะคะ เขาถึงเรียกว่าทรงช้างแดงนะคะ แบบช้างแดงนั่นเองคือใบรุ่นเก่า100 บาทนะคะ ชัดเจนนะคะถ้าผู้ใดมีแล้วก็เก็บไว้นะคะ ใส่แฟ้มไว้อย่างดีก็ถือว่าได้เก็บไว้ทนไม่ต้องกลัวที่จะขาดนะคะ อันนี้ทำใส่แฟ้มไว้ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วช่วยกดติดตามกด Subscribe ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ช่อง Moon Star Channel สวัสดีค่ะ